อันนี้ไอ้มาแต่ช่องใดก่อนครับ
ครับ Joe Channel ครับ
Joe Channel ครับโอ้โห Joe Channel มาไกลเลยครับมื้อนี้ได้กินเหล้าโบกใหญ่ไปจังใด
เซ่เลยอ่ะ
เซ่กลับบ้านบ่ถึงแล้วพี่น้องเหลืออยู่หนาวไว้เพิ่นอีก
เดี๋ยวหน่อยนึง อาย
โอ้ของแท้เลยหน่อย
เทให้หลายโพด
บ่ที่เทให้หลายมันบ่ที่ผมเขาคลิปทุกคลิปก็คือผมคิดว่ามันเป็นน้ำเปล่านะส่วนมากผมจะใส่น้ำเปล่าผมคิดว่าขวดนี้เป็นน้ำเปล่าผมก็ซัดเอาเลยแล้ว
ค่อยแพงแหวเลยโอ้
เธอมาถ่ายเนี่ยหนูดังไฟติดแล้วเนี่ย
ฮะ
หนูดังไฟติดแล้วถ่าย
หนูดัง
แมน
ไอ้ไทยไปเบิดแล้ว
เอาเธอก็อย่าบอกเขาตีว่าเด็กน้อยเป็นคนดัง
บ่บอกบ่ได้ห้ามตัดออกนะฉากนี้ โหสร้างภาพให้เด็กน้อยดังแล้วทำให้หนูดังไฟติดแล้วว่าซั่น
เอาหนูก็ต้องเอาหนาในตัวเนาะช่องหนูแหม
สัวเอาหนานะเอาหนาทิ่มลงไปในเตานั่น <laughs> โอ้ฉลาดครับหนูดังไฟเสร็จแล้ว สร้างภาพสินอนใส่ครับ
ฮะ
นอนใส่มื้อนี้
โอ้ย
นอนทางหนองบัวครับ
น้องบัว
อย่าลงหมองนะถือโบกเดียว <laughs> FC มันมาเล่นน้ำครับนี่
ก่อนหอดบิ๊กซี
อ๋อนอนอยู่นี่
ก่อนหอดบิ๊กซีกิโลนึง
ครับผม
ครับ
บ่ไปนอนเนี่ยตัว
นอนใส่
ไอ้
นอนใส่
มันมีโยมมอง1,500 2,000
1,600
เออ
เอ้าก็หูเจ้าก็หูหูดีกว่า
บ่ไอ้สิไปกับเพิ่นไงหนู
โอ้มีคนพาไป
นี่
อยู่ครับ
ฮะ
ห่อนห่อนเดี๋ยวถ่าย
ว่าสิกินร้อนๆบัดเย็นก่อนดิ
เป่ากันเป่ากันพี่น้องค่ะ เนี่ย น้ำจิ้ม
อมโอหักคอเลยว่าแก้วขม
เอาน้ำจิ้มแจ่วขมมาจิ้มกับกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
<laughs> อย่างเดียวเจ้าบ่กินน้ำเขา
บอกว่ามันห่อนอยู่
อ๋อ ว่าแต่ว่ากินกุ้ง
ไว้ของมาแล้ว
แซ่บไว้
แซ่บครับ
ป้าโธ่เอาจังซี่เลยบ่
ตัวใหญ่โพด
โอ้
ลองกินมึงกุ้งตัวนี้ไงมันแซ่บบ่ครับ
กินข้าวเต่า
ได้กินบ่น้อมื้อนี้
เธอปอกให้หนู
บอกยังไงใส่ท้ายคลิปก็ท้ายให้เรา คือสิบ่ได้กินดอก
มือหนึ่งปอกไง
เสียงหยังกุ้งตด บ่ดึง
มันปะทุ
เดี๋ยวผมมีจิ้มมาเลย
เกี๊ยวขมเลยบ่นี่ นี่เฮาอยู่ทุ่งนาเนาะครับ อยู่อูหมูหยองทุ่งนา เสียเปรียบอ่ะได้ไทยได้ถือกล่องเสียเปรียบ ยังโอโม
มันหยาบๆเลย
ฮะ
มันหยาบๆเลย
อ่างตากล้องค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ตัวใหญ่กว่า
หอม
สองค่ะพี่น้องค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว กินบ่ได้หลายดอกกินแต่ว่ามากกระได เนี่ย มา
ได้กินกุ้งแล้วเซาเมาเหล้าเหรอ
เซาเมาเหรอวะ
เซาเมาเหล้า
ต่อเข้าไปอีกบัดนี้ เดี๋ยวโดนเฮียตั้มมอมเหล้ามื้อนี้ เอฟซี แจ่วขมพะนะ
เห็นบอกกุ้งไชโย
ยังก็
กุ้งไชโย
แบบใด
อ๋อ มันยกแขนดิ
ไป
เอาปิดคลิป ปิดคลิป เดี๋ยวบ่ได้